ถามทำไมว่าแม่จะต้องไปทำคลุกคลีกับสารเคมีก็ต้องตอบว่าพ่อแม่อยากได้เงินเขา
เราต้องการเงินที่จะมาเลี้ยงครอบครัว ถึงแม้จะตายหรือว่าถึงแม้จะอะไรก็ยอม
คำพูดตรงไปตรงมาของชาวบ้านแบก ตำบลนาทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม บอกเล่าถึงอาชีพรับจ้างผสมพันธุ์ดอกแคนตาลูป เพื่อเพาะพันธุ์ให้เกิดผลที่สมบูรณ์ โดยเป็นไปตามข้อตกลงตามสัญญา หรือที่เรียกว่าการทำเกษตรพันธสัญญา นายถาวรหาละคร ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งกล่าวว่า
สัญญาตรงนี้มันเอาบัตรประชาชนมามาสมัครแล้วก็เซ็นชื่อซะส่วนมากไม่ได้อ่านถึงอ่านก็ไม่เขารู้เรื่องมีหน้าที่อย่างเดียวคือเซ็นแล้วก็ทำตามเขาวางไว้วันนี้ทำอันนี้ไม่ค่อยอ่านกันแล้วอีกอย่างหนึ่งก็มันไม่มีจะอ่านด้วยมีแต่เซ็นแล้วก็แล้วเลยเขาเก็บไว้เลย
ส่วนนายพันธ์เสนาธรรม อดีตเกษตรกรผู้เคยทำการเกษตรพันธสัญญากล่าวว่า
คือแบบว่าเขามาชักชวนให้ไปปลูกก็ปลูกก็ปลูกเมล็ดพันธุ์ส่งเขา สัญญาการซื้อการขายเขาก็บ่มีแต่ว่าเป็นราคารองรับการขายที่ว่าเราตกลงกันไว้ว่าเขาสิซื้อตอนนั้นมันซื้อกิโลละแปดร้อยเมื่อผลผลิตมันดี เขามาซื้อต่ำมาเจ็ดร้อยห้าสิบเดะ
ด้านนายประพันธ์โชติจ้ำ ตัวแทนของบริษัท อีสต์เวสต์ซีด จำกัด หนึ่งในบริษัทเมล็ดพันธุ์ที่เข้ามาลงทุนในบ้านแบกกล่าวว่า
แต่ก่อนนี้มีในการที่ทำสัญญากันทำกันเป็นลายลักษณ์อักษรแต่อันนี้เขาก็เป็นคล้ายๆที่จะรู้ใจกันก็อะไรก็มีความสามารถมีความรู้ในการการทำพืชเมล็ดพันธุ์เขาก็เลยไม่เข้มงวดเท่าไหร่ถ้าไม่ได้ตามที่ตกลงตามกฎกลางกติกาเขาเนี่ยก็ก็ไม่ได้เงิน
นอกเหนือจากข้อผูกมัดด้านสัญญา การปลูกเมล็ดพันธุ์แล้ว เกษตรพันธสัญญา ยังส่งผลต่อสุขภาพของเกษตรกรอย่างเลี่ยงไม่ได้ งานวิจัยเรื่อง แนวทางการลดผลกระทบการใช้สารเคมีในเกษตรพันธสัญญา โดยนายพูนสมบัตินามล่า จากมูลนิธิชุมชนคนอีสานและคณะ ได้สุ่มตรวจเลือดของชาวบ้านในบ้านแบกที่ทำการเกษตรพันธสัญญา พบว่าชาวบ้านร้อยละหกสิบอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยง นางสาวเมษาจันหาร ทีมงานวิจัยกล่าวว่า
จากการสำรวจเนี่ยมีประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าคนนะระดับความเสี่ยงก็จะมีอยู่สี่กลุ่มที่เข้าตรวจนะก็มีกลุ่มที่ไม่ได้ทำแล้วก็กลุ่มผู้ใช้สารเคมีโดยตรง แล้วก็กลุ่มที่ไม่เคยทำเลย แล้วก็กลุ่มผู้บริโภค ส่วนมากนี่ก็จะผลเลือดเนี่ยก็จะออกมาในระดับสามระดับสามนี่ก็คือระดับที่มีความเสี่ยง ก็มีปริมาณเยอะเยอะมากที่สุด ในระดับสามเนี่ยก็มีเด็กอายุประมาณ สิบสอง ปีถึง สิบห้า ปีอยู่จำนวนหนึ่ง
ทางด้านนางสร้อย เงินแท้ หนึ่งในสมาชิกอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน กล่าวถึงผลกระทบของสารเคมีที่มีต่อสิ่งแวดล้อมในชุมชนว่า
คนทำงานหรือว่าชาวบ้านแบบเฮานี่อาจจะบ่เห็นความสำคัญกับสารเคมีก็ทิ้งมาลากจากใจในแม่น้ำลำคลองน้ำสมัยตะกี้นี่ ปลาเฮาสิเบิดเด้ผักตบที่อยู่ในหนองแบกนี่พวกแม่สิได้กินเด้หอยปังเฮาสิมีเด้แต่พอมีสารเคมีตัวนี้คือมันไม่มีอะไรเลยสิ่งแวดล้อมหายหมดวัฒนธรรมนี่เฮาสิเห็นเลยว่ามันถดถอยขึ้นอย่างแม่นี่เคยใส่บาตรนี่ถามว่าแม่สิได้ใส่บาตรบ่ช่วงบักแตงออกมันบ่ทันเด้เพราะว่าพวกแม่ไปตีหนึ่งตีสองนี่อาจสิกลับมาประมาณหกโมงเช้าเด้พระเพิ่นไปแล้วเด้
ด้านดอกเตอร์ริชุอร วรรณา อาจารย์ประจำภาควิชาเทคโนโลยีการเกษตร คณะเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยมหาสารคาม กล่าวว่า
ในแคนตาลูปเนี่ยเคยมีการสุ่มตรวจส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกลุ่มของไพรีทรอยด์ออร์แกโนฟอสเฟตผลแคนตาลูปที่เขาเหลือจากการควักเมล็ดไปแล้วมาหั่นให้กินเนี่ยมีผลไหมอันนี้มีผลแน่นอนถ้าสมมติว่าเกษตรกรผู้นั้นใช้ไม่ถูกวิธีใช้เกินปริมาณผลถ้ากับผู้บริโภคถ้าเป็นแบบเฉียบพลันก็อาจจะมีอาการปวดศีรษะตาพร่ามัวมีอาเจียนถ้าคนแพ้มากๆก็จะมีการชักแล้วก็บางทีก็หยุดหายใจได้เลย
ในเมื่อไม่สามารถเลิกทำเกษตรพันธสัญญาได้ เกษตรกรจึงจำเป็นต้องหันกลับมาตระหนักในการป้องกันตัวเอง ให้รู้เท่าทันสารเคมีอย่างเป็นระบบ นายสุเมธ ปานจำลอง หัวหน้ากลุ่มเกษตรทางเลือกภาคอีสานกล่าวว่า
บ้านแบกเนี่ยก็ไม่ควรใช้พื้นที่ทั้งหมดของหมู่บ้านหรือของตัวเองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่จะให้บริษัทไปผลิตอาหาร แต่ว่าควรมีพื้นที่ในการที่จะผลิตอาหารกินเองอย่างปลอดภัยด้วย ชุมชนจะต้องสร้างกติกาในการที่จะอยู่ร่วมกัน เช่นขยะที่เกิดขึ้นจากสารเคมีนี้จะจัดการยังไง การใช้สารเคมีที่ตกค้างจากแปลงแล้วก็ไหลลงไปแหล่งน้ำเนี่ยจะต้องจัดการยังไง อันนี้มาตรการทางชุมชนต้องคุยกับบริษัท
การขยายตัวของเกษตรพันธสัญญา ดังกรณีการปลูกแคนตาลูปที่ชุมชนบ้านแบกนั้น จึงเป็นภาพสะท้อนหนึ่งที่ตอกย้ำถึงความล้มเหลว เรื่องการส่งเสริมเกษตรแบบพึ่งตนเองของภาครัฐ รวมถึงการละเลยในการจัดการสารเคมีต้องห้ามจำนวนมาก ที่หลั่งไหลมาพร้อมกับการค้าเมล็ดพันธุ์ จะแปลกอะไร ถ้าวันนี้ชาวบ้านแบกยังคงยึดอาชีพปลูกพืชเพื่อขายเมล็ดพันธุ์ แม้จะรู้ว่าพรุ่งนี้เขาต้องป่วยไข้ล้มตายไปก็ตาม